Click on Zombie Apocalypse.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โดยคุณครู wanwisa tanil เช่นเคยค่ะ นักเรียนคะ ในครั้งที่แล้วเราได้เรียนกันไปถึงเรื่องแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสใช่ไหมคะ และแน่นอนว่าเรื่องที่หนูจะได้เรียนวันนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อยู่นะคะ ซึ่งจะเป็นผลโดยตรงกับเรื่องแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสนี่แหละนะคะ และเรื่องที่หนูจะเรียนก็คือ แทน <laughs> เรื่องแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสที่มีผลต่อการเคลื่อนที่ค่ะ นักเรียนคะคำว่าแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสที่มีผลต่อการเคลื่อนที่นะคะ เด็กๆบางคนเนี่ยอาจจะเข้าใจถึงความหมายของคำเหล่านี้แล้วนะคะ โดยเฉพาะคำนิยามของคำว่าแรงสัมผัสนะคะคำนิยามของคำว่าแรงสัมผัสเนี่ยนะคะ มันจะหมายถึงการออกแรงที่เกิดจากการที่วัตถุทั้งสองเนี่ยมันกระทำกันนะคะ โดยที่วัตถุทั้งสองมันจะต้องเป็นยังไงคะลูก อ่า มันจะต้องสัมผัสกันใช่ไหมคะ การที่วัตถุทั้งสองมันสัมผัสกันเนี่ยลูก มันหมายถึงแรงสัมผัสค่ะ อย่างเช่นค่ะ ชายหนุ่มสุดหล่อคนนี้นะคะ แฟนในอนาคตค่ะ <laughs> นะคะ เขากำลังตีแบดมินตันนะคะลูกนะ คราวนี้ไม้แบดของเขาเนี่ยค่ะ มันก็ต้องกระทบกับลูกขนไก่ ซึ่งเป็นลูกแบดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการออกแรงในลักษณะนี้ถือว่าเป็นแรงสัมผัสนะคะ ส่วนอันต่อมาค่ะ เด็กๆคะ เป็นแรงไม่สัมผัสนะคะ แน่นอนนะคะ เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะคำว่าแรงไม่สัมผัสมันหมายถึงการที่วัตถุสองชนิดนะคะ หรือเอ่อการที่วัตถุหนึ่งเนี่ยมันกระทำกับวัตถุหนึ่งโดยที่ มันไม่ได้ทำให้วัตถุทั้งสองเนี่ยมันมาสัมผัสกัน แต่มันก็ยังมีแรงที่สามารถเชื่อมต่อแล้วก็ส่งถึงกันได้ใช่ไหมคะ อย่างเช่นในที่นี้เลย อันนี้คืออะไรคะลูก ภาพที่หนูเห็นในที่นี้มันคืออะไรคะ มันคือรูปของแม่เหล็กใช่ไหมคะ แม่เหล็กเนี่ยมันสามารถที่จะส่งแรงเพื่อที่จะไปดูดวัตถุหนึ่งมาได้ โดยที่ ไม่ได้เอามือไปหยิบไปจับไปเตะไปต่อยไปผลักไปดึงไปบีบไปคั้นไปทำอะไรสักอย่างไม่ได้ทำนะคะ พอมันไม่ได้ทำแบบนั้นแต่มันก็มีแรงที่ส่งถึงวัตถุชนิดนั้นได้ แบบนี้เขาเรียกแรงไม่สัมผัส นั่นเองค่ะ เด็กๆคะ พอหนูทราบถึงคำว่าแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะทำกันต่อไปนี้ จะเป็นการให้หนูลองนะคะ ทบทวนความรู้ตัวเองดูซิว่าหนูสามารถที่จะแยกได้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ย อันไหนที่มันเป็นแรงสัมผัสและอันไหนที่มันไม่ใช่แรงสัมผัส โดยที่ ให้หนูทำเครื่องหมายถูกต้องนะคะ หรือทำเครื่องหมายกากบาทผิดนะคะ ในข้อความที่ผิด นะคะ โอเคไหมคะ พร้อมหรือยังลูก อ่า ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า การดึงหรือผลักเป็นการออกแรงที่ไม่ต้องสัมผัสกันเท่านั้น การดึงหรือผลักเป็นการออกแรงที่ไม่ต้องสัมผัสกันเท่านั้น ถูกไหมคะ ถูกหรือผิดลูก อ่า เก่งมากนะคะ เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ การที่ครูจะไปดึงหรือไปผลักใครเนี่ยค่ะ มือของครูมันก็ต้องไปสัมผัสกับเขาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันบอกว่ามันไม่สัมผัสกันเท่านั้น อ่า เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ อันต่อมาค่ะเด็กๆคะ มะม่วงร่วงจากต้นมะม่วงจัดเป็นแรงไม่สัมผัส จริงไหมคะ อ่า การที่มันหล่นลงมา ครูถามหนูว่ามีใครเอาไม้ไปสอยมันไหมคะ แบบมีใครนั่งเป่าคาถาโอมันกึกกึยมันกึกกึยมะม่วงจงหล่น แบบนี้มีไหมลูก ไม่มีใช่ไหมคะ มันหล่นลงมาเพราะว่ามันมี gravity หรือที่เขาเรียกว่าเป็นแรงโน้มถ่วงของโลก โอ้ จริงไหมคะ มันมีจริงไหมลูก คุณครูเคยเล่าแล้ว อ่า มันมีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกหรือผิดคะ อ่า เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อต่อมานะคะ เขาบอกว่าดึงเชือกเล่นชักเกยอร์เนี่ยเป็นแรงสัมผัสจริงไหมคะ การที่สองฝ่ายจะต้องออกแรงนะคะ แรงหนึ่งไปฝั่งขวา อีกแรงหนึ่งไปฝั่งซ้าย ฝั่งไหนที่มีแรงมากกว่ามันก็จะไปเป็นแรงลับไปหาฝั่งนั้น ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่เขาออกแรงโดยที่กระทำกับเส้นเชือกนะคะลูกคะ มันเป็นแรงที่สัมผัสหรือไม่สัมผัสคะ ถูกต้องค่ะ มันเป็นแรงสัมผัสค่ะ อ่ะ ข้อต่อมาค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ความฝันใกล้เป็นจริงนะคะ ถือว่าเก่งมากๆนะคะ ถ้าใครทำถูกทั้งสามข้อแล้ว ข้อต่อมามันบอกว่าแรงที่ทำให้เส้นลวด เอ่อ ลวดเสียบกระดาษเนี่ยติดแท่งแม่เหล็กเป็นแรงผลัก หืม ติ๊กตอกติ๊กตอกถูกหรือผิดคะถูกหรือผิดคะ อ่ามันเป็นคำตอบที่ผิดค่ะลูกมันไม่ใช่แรงผลักนะคะแต่ว่ามันเป็นแรงที่เอ่อ เป็นการดึงดูดของแม่เหล็กนะคะแม่เหล็กเนี่ยมันจะดูด อ่ะวัตถุที่เป็นเหล็กเนี่ยเข้ามาติดกับมันนะคะซึ่งซึ่งไม่ใช่แรงผลักนะลูกนะแล้วก็ไม่ใช่แรงสัมผัสด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าผิดค่ะ อ่ะข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายค่ะแก้มือนะคะ แรงแม่เหล็กเป็นแรงที่ไม่สัมผัสนะคะดึงดูดวัสดุที่มีสารแม่เหล็กจริงไหมคะลูกข้อนี้จริงไหม อ่าแน่นอนเก่งมากข้อนี้ถูกต้องค่ะ ไหนเด็กๆลองดูซิว่าเมื่อกี้ที่เราทำแบบทดสอบไปห้าข้อนะคะมีใครทำถูกทั้งห้าข้อเลยไหม อ่าหนูเก่งมากนะคะส่วนคนที่ยังทำไม่ถูกไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาศึกษากันต่ออีกนิดหนึ่งนะจ๊ะอ่ะ ในที่นี้นะคะเราจะมาดูผลของอแรงสัมผัสที่มีต่อการเคลื่อนที่นะคะคุณครูเคยพูดไปแล้วว่าการที่เราไปสัมผัสกับวัตถุอ่ะอย่างในที่นี้อย่างเช่นการเตะลูกฟุตบอลนะคะการที่เท้าของหนูไปเตะลูกฟุตบอลในตอนแรกเลยก็คือมันหยุดนิ่ง หนูสามารถที่จะเปลี่ยนวัตถุที่มันหยุดนิ่งให้มันเกิดการเคลื่อนที่ได้ ใช่ไหมคะอ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าเพื่อนมารับลูกฟุตบอลที่กำลังเคลื่อนที่มาจากเท้าของหนูและเขารับไว้โดยการแตะค่ะ นะคะ การรับไว้โดยการแตะมันทำให้วัตถุมันหยุดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเปลี่ยนจากเคลื่อนที่มาหาหยุดนิ่งแล้วเปลี่ยนจากหยุดนิ่งมาเคลื่อนที่อ่าเราได้สองอย่างแล้วถ้าครูเตะในการเปลี่ยนทิศทางเพื่อที่จะเลี้ยงลูกบอลหลบหลีกศัตรูนะคะหลบหลีกคู่แข่งนะคะอันนั้นก็เป็นการทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนทิศทางถ้าครูทำให้มันเคลื่อนที่เร็วขึ้นมันก็เคลื่อนที่เร็วขึ้นได้ ใช่ไหมคะถ้าทำให้มันเคลื่อนที่ช้าลงมันก็สามารถเคลื่อนที่ช้าลงได้ขึ้นอยู่กับจังหวะการคุมเกมณตอนนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะผลของแรงสัมผัสที่มีต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุก็คือมันทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปได้มันทำให้วัตถุหยุดนิ่งใช่ไหมคะมันทำให้วัตถุเปลี่ยนทิศทางนะลูกนะและมันก็ทำให้วัตถุเนี่ยมันเคลื่อนที่เร็วขึ้นหรือช้าลง นะคะ เก็ตไหมคะได้ไหมคะลูก ได้นะ อ่ะโอเคค่ะ อันต่อมานะคะ โอ้นะคะลูกแอปเปิลเนี่ยลูกใหญ่เท่าหัวเลยค่ะเด็กๆคะชายคนนี้เขาเป็นใครทำไมเขาถึงไปนั่งใต้ต้นแอปเปิล นะคะ นักเรียนบางคนอาจจะสงสัยว่าคุณครูขาตอนนี้ ไอโฟน สิบสาม กำลังเปิดตัว ผู้ชายคนนี้เขาผลิต ไอโฟน สิบสาม หรือเปล่า เพราะว่าหลัง iPhone เนี่ยรูป Apple เลยค่ะคุณครูนะคะ ไม่ใช่นะคะ นักเรียนค่ะ ผู้ชายคนนี้นะคะ เอ่อ เขาคือ เซอร์ไอแซค นิวตันค่ะ เขาไปนั่งใต้ต้นแอปเปิลนะคะ เมื่อผลไม้ชนิดนี้มันตกลงมา เขาก็สังเกตว่า เอ๊ะ ทำไม มันถึงไม่ลอยขึ้นไปบนฟ้าล่ะ ทำไมอยู่ดีมันถึงตกลงมาที่หัว เด็กๆคะ มนุษย์ธรรมดานั่งเจอแบบนี้คิดไหมคะ หนูคิดไหม หนูก็คงจะปล่อยมันไป ใช่ไหมคะ แต่เหนือกว่านั้นค่ะ ผู้ชายคนนี้เขาก็เลยลองค้นพบ อ่ะ เขาก็เลยลอง เอ่อ หาคำตอบแล้วมาค้นพบว่าการที่วัตถุเนี่ยมันตกลงมาได้นะคะ ลูกแอปเปิลเนี่ยมันตกลงมา โดยที่ไม่มีใครไปทำอะไรกับมันเลย แล้วมันไม่ลอยไปในอากาศ เพราะว่า โลกของเรามันมีแรงชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าแรงโน้มถ่วงที่มันกระทำกับวัตถุทุกชนิด โดยที่มันไม่ได้ไปสัมผัสกับวัตถุ แต่ว่ามันทำให้วัตถุเนี่ย ได้รับอิทธิพลของแรงแรงนี้นะคะ ลูกแอปเปิลลูกนี้ตกลงมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่คุณครูจะพูดถึงนี่มันคือผลของแรงไม่สัมผัสที่มีต่อการเคลื่อนที่คือมันมันจะเคลื่อนที่ลงมาได้ใช่ไหมคะอ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ แรงไม่สัมผัสที่มีผลต่อการเคลื่อนที่เนี่ยมันทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ไป ซึ่งในที่นี้อาจจะหมายถึงการเคลื่อนที่ตกลงมาข้างล่าง หรืออาจจะเปลี่ยนทิศทางไปในบางอย่าง อย่างเช่นอะไรนะคะ มันไม่ใช่แค่ gravity หรือว่าแรงโน้มถ่วงเท่านั้นนะคะ ที่เป็นแรงไม่สัมผัสนะคะ นอกจากนี้ค่ะ มันยังมีแรงแม่เหล็ก มันยังมีแรงไฟฟ้านะคะ ถ้าหนูลองสังเกตดูนะคะ ถ้าคุณครูเอากองทรายกองใหญ่ผสมกับตะปูเอ่ย ลวดเสียบกระดาษเอ่ย แล้วก็เศษเหล็กบางอย่างที่อยู่ในนั้น แน่นอนว่าถ้าหนูมานั่งหยิบออกทีละอันทีละชิ้นทีละชิ้น มันย่อมเป็นเรื่องยากใช่ไหมคะ แต่เราสามารถที่จะทำให้วัตถุเหล่านั้นเนี่ยมันเคลื่อนที่ออกมาหรือว่าเปลี่ยนทิศทางจากเดิมที่มันเคย เอ่อ ไปในทิศทางอ่ะลงไปในตามแรงโน้มถ่วงของโลกอ่ะมันวางลง มันก็อยู่ตามแรงโน้มถ่วงของโลกใช่ไหมจ๊ะ พอหนูเอาคุณครูเอาขึ้นมาฝั่งนี้เลย มันก็สามารถที่จะเคลื่อนที่ขึ้นมาติดกับหนูได้ มันเปลี่ยนทิศทางได้ใช่ไหมลูกนะคะอ่ะเราสามารถที่จะแยกเอาวัตถุเหล่านี้นะคะ ออกมาจากพวกทรายได้โดยใช้ประโยชน์จาก แรงไม่สัมผัสที่ทำให้พวกนี้มันเคลื่อนที่มาติดกันกับ แม่เหล็กใช่ไหมคะ และมันก็แยกออกมาได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ นั่นมันก็เป็นการทำให้เราเห็นว่านะคะ นอกจากแรงไม่สัมผัสเนี่ยมันจะมี มันจะมีแค่ทฤษฎีมาให้เราเห็นแล้ว มันยังมีประโยชน์ที่ ให้เราได้ใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยใช่ไหมลูกนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะแรงไม่สัมผัสก็มีทำทั้งทั้งทำให้มันเกิดการเคลื่อนที่ไปหรือเปลี่ยนทิศทางแล้วก็หยุดการเคลื่อนที่ได้ด้วยเช่นกันนะคะ คราวนี้ค่ะให้นักเรียน เปิดไปในหนังสือเรียนหน้าที่ เก้าสิบเจ็ด แล้วก็หน้าที่ เก้าสิบแปด นะคะภาระงานของเราวันนี้อยู่ที่ตรงนี้ค่ะ ให้หนูทำแบบฝึกหัดแล้วก็เช่นเคยนะคะให้หนู ส่งแบบฝึกหัดเนี่ยนะคะหลังจากที่ทำเสร็จก็ถ่ายรูปส่งมาในแชทไลน์ส่วนตัวของคุณครูเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้รายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะก็ได้ดำเนินการเรียนการสอนมาจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะถ้านักเรียนมีข้อสงสัยอะไรสามารถที่จะสอบถามคุณครูได้ เหมือนทุกๆครั้งนะคะแต่ว่าถ้าไม่มีข้อสงสัยก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะแล้วพบกันใหม่ในการเรียนครั้งหน้าสำหรับวันนี้คุณครูขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ